สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาคินีแสงป้องค่ะ รหัสนิสิตนะคะ หกสี่ศูนย์ หนึ่ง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  สามศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์สอง การออกแบบเครื่องเรือนภายในที่พักอาศัยของตนเองค่ะ ชื่อโปรเจกต์ของหนูก็คือไผ่พาฝันค่ะ คอนเซปต์ไผ่พาฝันนะคะ มาจากการที่หนูจะนำวัสดุชนิดนี้มาออกแบบชิ้นงานของหนูนะคะ นั่นก็คือไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่นะคะ เป็นอาชีพของทางครอบครัวของหนูค่ะ สร้างรายได้สร้างอาชีพได้มากมายนะคะ หนูก็เลยอยากนำวัสดุชิ้นนี้นะคะ มาสร้างประโยชน์ในด้านการออกแบบเครื่องเรือนของหนูในชิ้นงานนี้ค่ะ User นะคะ นางสาวภาคินีแสงป้องค่ะ หรือคิมมี่ค่ะ ตัวหนูเองค่ะ เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีค่ะ ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ อาชีพนะคะ นิสิตนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ สาขาสถาปัตยกรรมภายในค่ะ งานอดิเรกนะคะ ดูหนังฟังเพลงอ่านนิยายค่ะ สิ่งที่ชอบนะคะ ชอบฟังเพลง เคป๊อป ค่ะ ชอบทานอาหารอีสาน ชอบซีรีส์วายค่ะ ชอบสุนัขนะคะ แล้วก็ชอบวิวธรรมชาติมากๆเลยค่ะ โดยคอนเซปต์ไผ่พาฝันนะคะ หนูได้มีการนำแคนค่ะ ที่เป็นเครื่องดนตรีของภาคอีสานค่ะ ที่มีวัสดุและโครงสร้างนะคะ ที่ทำมาจากไม้ไผ่โดยเฉพาะโดยตรงเลยนะคะ หนูได้มีการเอามาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการทำรูปร่างรูปทรงและการเลือกสีสันของชิ้นงานการประดิษฐ์การออกแบบเครื่องเรือนค่ะ การดีไซน์ process แคนของหนูออกมานะคะ คือสัดส่วนที่หนึ่งนะคะ แผงรองที่นอนนะคะ หนูได้นำส่วนข้างล่างของแคนนะคะ ที่มีการเรียงต่อกันของไม้ไผ่นะคะ มานำเป็นแผ่นรองเบาะที่นอนค่ะ ส่วนที่สองนะคะ แผงหัวเตียงค่ะ หนูได้มีการนำส่วนปลายของแคนเนี่ยนะคะ ที่มีการจัดเรียงที่สูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ มาจัดเรียงให้เป็นหัวเตียงของหนูค่ะ ซึ่งมีการคงความสูงต่ำไม่เท่ากันอยู่นะคะ ความกว้างของโต๊ะหัวเตียงนะคะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตร ความยาว ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตรค่ะ ความสูง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตรค่ะ ความสูงของแผงหัวเตียงนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรค่ะ ความกว้างทั้งหมดนะคะ สองจุดหกศูนย์ เมตรค่ะ ความกว้างของเตียงนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตรค่ะ ความยาว สองจุดสองศูนย์ เมตรค่ะ ความสูง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตรค่ะ วัสดุที่นำมานี้นะคะ คือไผ่ซางมอนค่ะ ไผ่ซางมอนนะคะ มีคุณสมบัติกับงานอุตสาหกรรมหลายชนิดค่ะ ส่วนโคนของเนื้อไม้ไผ่นี้นะคะ มีความหนาค่ะ เหมาะกับการนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ วัสดุที่นำมานะคะ คือไผ่ซางหม่อนค่ะ ไผ่ซางหม่อนนะคะ มีคุณสมบัติเหมาะกับงานอุตสาหกรรมหลายชนิดค่ะ ส่วนโคนของเนื้อไม้นะคะ มีความหนาค่ะ ซึ่งเหมาะกับการนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์มากค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศของห้องนอนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ